สวัสดีครับ อยู่กับผมกอฟฟูรี่นะฮะ แม่งมาอีกแล้วครับ โปรโมชั่นแลกเชล มาแบบต่อเนื่อง นี่ครับ บวก3มาแบบ มาจนกูรวยแล้วครับ นี่2ใบ มาครับ เปิดเลยดีกว่า อีโกอินราคามันขึ้นแล้วนี่หว่า เค 3เท่าไหร่วะ อ๋อ นี่มันราคาบวก3หรือเปล่า น่าจะใช่ กดไปเลยครับ ใบแรก โซเลส ได้ข่าวว่าแม่งได้กันเยอะชิบหายแล้วเนี่ยโซเลส ในตัวล่างๆเลยว่ะ มาตัวที่2เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว สลับกันดีกว่า มาครับ06 W เอ้ย 06U คาร์ลอสนะ ไป 7K เวียร่า เฮ้ย The fuck 7K เฮ้ย พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นนะ โอ้ยแสงตัวแรกในรอบ ไม่ในรอบนะตั้งแต่เล่นมานี่ ตัวแรกมั้งเนี่ย มาครับ 10 WC มาเดสเกอร์ เฮ้ย มาเดสเกอร์ นั่นไง ล่างสุด ไอเดอะฟัก มาครับอีกใบหนึ่ง ดวงกำลังมา งั้นขอ กาก้าออก นี่3ตัว จัดไป ไม่ใช่แม่งได้ วันเดอร์ซานะ ไป เดินเขา เดินเขาเดินเขา ไหนวะ เค ถ้าไม่เอาออก ถ้าไม่เอาออก ได้วันนี้ตลอย ถือว่าคุ้มสุดๆฝุดๆแล้วครับ นี่มีของดองไว้ มาเปิดอีกใบหนึ่ง ออก3ตัว มันเป็นเคส ไปครับ เวียร่าอีกตัวหนึ่งขอละ โรบอนฮูด นี่จริงๆผมจะมาเปิดนี่ด้วย นี่ลัคกี้ เสร็จแล้วครับ17 ใบ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ การ์ด แต่การ์ดแม่งออกแต่ top 300ว่ะ นี่ครับ ได้มาเกมมาเนี่ย 2M 7 ใบ แล้วก็ 4M ครับ การ์ดได้มา7ใบก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเฮียสุดก็เนี่ยครับโอนี้พี2ใบ ถือว่ามันคุ้มนะ ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะ ก็มาลุ้นกันที่ไอเนี่ยแหละฮะ การ์ดส้นตีนนั่น top 300มา เอาออกดีไหมหรือจะด้นสด ออกตัวหนึ่งกัน2ตัว ไป ไปครับรัวไปเลย
Every boy and every voice turned down to zero.
มาครับต่ออีก3ใบ ไป
You have to know, you got to
เคเอ้ยเบอร์ซักเกอร์ อ๋อ ตกใจไงฮะ คิดว่า top 30 ไปครับอีกใบ ใครวะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวฟักเอ้ย ต้องเอาออกครับจังหวะนี้ กาก้า เวล่าแล้วกัน เราจะไม่เสี่ยงกับคาร์ลอสครับเผื่อแม่งได้ใบแรกขึ้นมา จบเลยนั่นแหละ ไปใบแรก เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ก็ไม่เป็นไรครับ เราคุ้มแล้ว แลกเชลเราคุ้มแล้วฮะไอ้การ์ดเมื่อกี้ก็สวับไปแล้วกัน ขยะ นี่ฮะ เวล่า ถือว่าแจ่ม ก็ต้องไปแล้วฮะ คลิปนี้จบแค่นี้ฮะไม่สบาย ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ได้นะครับ บ๊ายบาย